Nhớ xong sân gió đó cho sở ly nó nhỉ, để nó chỉ cụ chạy tay cân cao lại chỉ tao lo chữ luôn trên mùa đã to tỏ YouTube nào đã lại
It's time for us
หลอนจอดท่าทางเชีย
to reunite.
มีการนัดการเดินพันอีอีอีแสนกีบเออเจียวอ่าอ๋อแสนกีบไปเลยทีเดียวนี่อ่ะ ช่วยตอนนี้เราเป็นตัวเล็กเพื่อนนะ โอ้นี่ ยังไงนะระหว่างแคน โซดาเจอกับแคน พี พี คิว นะ จีนดอตโลกีนั่นเองนะอย่า เรื่องที่อย่าเสียป้าตื่นแล้วกูเราเสียเตาวัวเกณฑ์แต่นอจงก็จอมอชิมาทา รอตื้อจีลีนะ เปิดเพลงแป๊บ เปิดเพลงแป๊บต้องมีดีต้องมีดีเซอร์ ฮะ ต้องมีดีเซิร์ตนะเจอกับหัวต่อหัว ยังไงนะเจอกับ ที ทู เอ็น โอ้ยเชี่ย ที ทู ซี เยนอจะบอกเลยแต่ตอนต่อเยนอเยตอนตอนจอนจอซีจีบัทันชีเจนะลูก เยนอนะเยนอเจเยโซดานะเนี่ยเยโซดาเนี่ยยอเยตอนตอนจอซีจีบัทันชีชีเจ ตัวออไปหรือเราชี้ยังซีจีบัทันเลยนะ แต่ชีมาทันตามาสิบัทันลิงคอนนั่นแหละหันตานั่นแหละ ให้ลิจ่าซื้อนะจอนึงก็เนาะจะยอดได้ตาบอกเนาะเลยเชีย เรื่องตีเยอะเสียป้าตื่นแล้วล่ะกูละเสียเตาอัวเกขี้คุยเทมึงโอ้ยเสียเสียเยอะ กูจีเตาเตะเสือเสียเสียเนี่ยเสือแต่มาเสียกูเสือแต่มามาเสือต้องเจอเนี่ยนอนอะไร <laughs> ตึงเจอตึงไก่เจอไก่นะตึงเจอตึงไก่เจอไก่ยิงหัวอีอีนะ cho nó ua chỉ nó luôn cho nó xó li lô nó ua nơi lắc có chi nó luôn ôi à chị
nó
à
hay tại sao có một đi sở.
แต่chỉ nó sáng hôm chỉ chúng mà đi sợ nàyแต่ก็มาป่ามั่วในชิมั่ว
Mua tại tại mà sao.
แต่ก็มาสั่งละ เอออันแต่มา โอ้โยโลกี้ไลอีมูเหลอเคียโลนอนอะไร ดาซื้อแค่แต่ชิมาดิเซอร์นะเขาโดโลกี้ชอ ตัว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 อันนี้จะตอนนี้อ่านมาจัดนอเชื่อเดทำบ่เลย ไอมีไอดีขายบ่ ยังไงนะระหว่างโซดาเจอกับไอดีมั่วเกินนั่นอย่าง เมื่อกี้แต่เราเยี่ยมมาสร้างเยี่ยแต่เยี่ยสร้างได้มาดีเสือนะ
จบที่สองของการแข่งขัน
Chó thì chỉ nó là mất bám để chỉ mua mà cho yê sáng cũng mất ยังไงนะแต่ สร้างห้องเชียร์เนี่ย
It's time for us to reunite.
เรื่องตื่นสาตัวรายการแข่งแต่กูเปล่าจะช่วยเอกวานกูตัวเตานะ ถ้าต่อเปิดรายการแข่งเลยนะอย่า เทียอะไรถึงมั่วไอดีสามหัวราคาฮอนหอยอเตียนนัดเจอไรเปล่าเปล่าไอ้สาตัวเปล่าเปล่าแต่กูเปล่าจะช่วยเอกวานช่องเรากูตัวตัวเตาอย่างเงาเทียนะอย่า ไอลิจาซื้อนะน้องนอนได้พ่อ อาชิน่าขอหนึ่งหนึ่งกับสี่เก้าเก้าโอ้กูจะจอคลิปตาเนี่ยมาใช้กูได้คลิปขึ้นมา กดยังไปนะ ยัวเซียโซดาแล้วกูชมเดาตัวเคลียร์ยัวเซีย PPQ แล้วกูชมเดาตัวเคลียร์นะอย่า เช็คประวัติพี่ก่อนไหมน้องไอริจาซะช่วยนะ อย่านะสร้างผมมาดิเสิร์นะอย่าเดี๋ยวลูกี้สร้างห้องตัวหึงลูกี้สร้างชื่อมาดิเสิร์นอนแต่ไร ปวดแล้วดิเสิร์นะโอ้ไล่เลยช้าโอ้ฮือ ที่ตัดลีกันเออนะจะตูเนาะ ยังไงนะ มองสองมองอ้อนะอย่า ได้บอบอได้ครับน้อง และถือหมดทีมเปล่าเปล่าสาตัวตัวเปล่าเปล่าสาตัวเจอเปล่าเปล่าแต่กูช่องเราตัวตัวเตานะอย่า เจอนี่มอค่าสตีมกดเจ้าซิเจกูยิงตัวเลยเตอนะไอ้ดิจ้าซิยานะกูอยู่กินอิตัสเปปเทียเอ่อชีนี่เนาะ เอ่อดีเสิร์ตโอ้จากในค้างของเราเลยนะยังไงนะโลกี้นะปัดขวาขึ้นมาชีปอดนั่งนี่เทียปัดขวามืออีสเต็มจีเทียยังไงเจอกันหน้าต่อหน้าตาต่อตาสันเนบมืออีหรือชีเจ้าเทียในครั้งเลยลูกเจ้าต่อญาเนาะเจ้าเตะกูโอ้กูในครั้งเออโอ้ย แล้วมงนะฮะเปิดมานะ คะแนนกูตานาโมสกอร์ยออีต่อศูนย์ไปเลยทีเดียว เอ่ออยากได้ ไอ ดี แปดแสนไป กูมันเชียร์นี่อ่ะเอาเป็นน้องๆกูชิชมมาไอดีเลยเลยแค่กูชิต้องเชียร์ได้เนี่ยเสีย ยังไงนะฮะบักห้าโลกีนะจอต่อโลกีนะนะไร้ศูนย์เลยสินะมงคุณนำคะแนนหมดเยอะอีไปเลยทีเดียวดีเซิร์ตเข้าหัวแบบเม็ดเดียวจุบจุบจับจับเลยอ่ะนอนนอน โลกี้กูอยู่ชิไลอีลูชอเลยเหรอเชี่ยเนอะ ฉันนัวใช้เลยจ้าเลยสินะเยนอตัวดีเซิร์ตสินะเยนอ่ะ เยนแต่โอ้แค่นอที่อยู่ตึงชับเลยเสื้อทอดีเซิร์ตกูดอสินะโอ้ยเลยยักไก่อยู่โลเจ้านะกันนะอย่า ปัดขวาเราอีหลือสามได้บอไลเกอร์นะยังหายนะปิดไอ้ว่ามืออีสเต็ปเจาะสเกลเลอร์เราอีหลือปัดขวาขึ้นมาปอกก็เยอะมูตัวมือพอชีเจ้าเทียตั้งไอ้วอทีดอกค้าเราโลกี้ไฮลิจาตนะ โลกี้กูตั้งไอ้วอเทียงกาเกตาดิเซอร์โลกี้แต่ดิเซอร์กูดิเซอร์ดิเซอร์กูดิเซอร์เจ็บพลอยตัวเต้าเข้าหัวไปอีเมจิตัวเทียนะจดต่อญาน้องกาจีตัวจะเต๋อเลยเทีย ชิลี่หมุนลี่ล้อลี่หมุนลี่ล้อเนี่ยไอ้วอร์ทอเปิดไอ้วอร์เตอร์จะมาได้ตัวเราชิลี่เจียเออเปิดอีดีเสิร์ตปัดซ้ายขึ้นมาเอ้ยและโลกี้เอาคืนนะ โลกี้เอาคืนรอคะแนนเท่านั้นหมดสกอร์เยอะอีต่ออีไปเลยทีเดียวเอาของน้องแปดแสนไป อืมโยยนอตัวนะอย่าโยยนอตัวอีแสนเนาะ ว่ายังไงนะโลกี้ไฮลิจาซึ่งนะมงค่าสตรีมเท่าใดอีทีมเก่าผาแล้วนะอย่า บอกเลยแต่ตัวตัวต่อกูช่องยินดังเลยนอนอะไร นี่ เนี่ยโซเนี่ยสเต็ปโง่แต่นอนซะนะเอาอย่างนอนนะ ว่ายังไงนะเมื่อต้องเจอกับโลกิตัวตึงยิงหัวราชาโป เออและโดนหล่อยระยะไกลไปเลยทีเดียวคะแนนตอนนำระยะสกอร์อีต่ออไปเลยทีเดียวนะจังฟ้าตาเคาน์เตอร์นะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยยังไง เมื่อโลกี้ เอาดีเซิร์ตลาดระยะไกลไปเลยทีเดียวนะ ไฮลิจาซะนะเนี่ยขอเบอร์เก้าหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง สู้ๆโลกี้นะเนี่ยโลกี้ชื่อสู้ๆนะโลกี้ชิต้นเกมเดชอบเราเลยเหรอเทียกูแล้วกูจิตตอเราชื่อต่อ YouTube นะจิตตอเราสตรีมเดชอบเราเลยเหรอที่หอชีเราดีเกียไหน ไฮลิจาซะนะโซดานะโซดานะลูดเลยเนี่ยเดเป้าช่อจนตอนนี้อาเราจะลงอย่างเขาเขียแต่มือสมาจะชี้บลังอยู่มาถือบุตรตัวสั้นเจียงก็เลยขอคือชาติประเสริฐตัวเขาใส่พระเลือดใจรู้เหรอเทีย ไฮลิจาซะนะมั่วการชี้ปะทะกันระหว่างนี้โลกี้ออกขวาขึ้นมาตัวโมสเนปอีพอเทียตัวแกลูกจงรอจังกันมันตัวชันเราเหรอเทียนจังเราชัดสีอีหลืนจะมาซื้อมืออีสเต็ปไฮลิจาซะนั้นจังเราชันเราอีหลืนที่เหลือเทียจะภาพมาทางด้านของโซดามงไฮลิจาซะนะเยนอเตียอยู่ตึงเหรอเจทอดิเสือตัวซะนึทอหรืออย่าพอตัวมาจิคมหัง ยังมอยจะนั่งตัวดิเสือคมตัวลูกสองคมเนี่ย ไฮไลท์ต่อไฮไลท์และโลกี้กระโดดตัวหัวชีจอมืออีสเต็ปเทียบปิดไอ้บอการขึ้นมาไฮลิจาตื้อมอกันปะทะกันและระหว่างนี้ปัดขวาขึ้นมาเจอตัวเย็นจอต่อหาแล้วเจอทบเราชัดตัวเหล่าที่โลกี้แสงอีหรือลอสะอายเออเข้าหัวไปอย่างชิวๆนะเยนอเตียตัวลูกซองมาเขาหัวชิดตัวเลยเนอะตัวลูกซองอ่ะเล็บลงเต้นถามมาชิดตัวตัวนี้เจอมาพอตื้อผ่อนเดาซื้อเนาะ เย็นเดาให้ลินเดาเนาะ giờ nó mới lúc xong bỏ chơi kia mới lúc xong bỏ chơi kia chỉ bỏ chơi là thế nào sẽ giờ nó sẽ tép lúc xong đấy à bỏ lấyว่าตึงเจอตึงจะเยอะจุดnhà hẳnนะ ตึงเจอตึงนะไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะตึงเจอตึงนะอย่า เมื่อตึงเจอตึงแล้วต้องมีอีกฝ่ายตายไปนะ ต้องมีอีกฝ่ายตายไปนะ เช่นแต่ชับละละจิตชินชินจะต่อช่อง YouTube แล้วช่วยๆอีกวันนะนะอย่า ช่อง YouTube ที่ตึงเจอตึง เดินพันเจอเดินพัน เดินพันเจอเดินพันจีเจ้าด้วยนะโลกี้เขียขวาไอ้วออีเหลือเทียนเลยจะต่อไอ้วอลตัวกูตัวเก่ามันน่าจะจะเขียขวาซะละจะพามันทางด้านของมงนะตัวอีพอมอัดตัวแบบข่าวเทือกเลย แล้วยังไงนะปิดไอ้วอมืออีสเต็ปเลยเทียนะ จะพามันทางด้านของโลกี้ไฮลิจาซื้อ พี วี คิว ต้องไหวนะ และยังไง ยังไงนะ บี บี คิว ไฮลิจาซื้อเจอกับโซดาและปัดขวาขึ้นมาจีปอเลยเทียมงไฮลิจาซื้อมอกันชีปะทะนาตานาตาโตตาเจ้าดเมนมูยีอีเจ้าเลยเทียเด้อเป่าซื้อนะ ขอตึงๆนะนะอย่าขอตึงๆนะ ไฮลิจาซะนะปีได้ผมมีสเต็ปเลยเทียตัวเกดิเซิร์ตเราเยอะเนาะเทียจะตัวลูกสองชีเข้าหัวเลยเทียเลยปอมูตัวดิเซิร์ตเลยเทียอัพมูสเนปอีพอมูชีเจ้าเลยเทียปีไอวอการขึ้นมาตั้งไอวอชีตีเลยเทียเราจะนอ เออตายเลยเชิงเท่าเลยจะนอ ไฮลิจาซะนะปาดขวาขึ้นมาเจอตัวมาลูกี้จะเพลิกระโดดยิงหัวแต่ไม่โดนเยอะนะกระโดดยิงขึ้นชีเจ้าส่วนครับชีเจ้านะอย่า ไฮลิจาซะนะทางด้านของโลกี้ทางด้านของโซดานะเปิดหัวมริญญาจูบไปเลยทีเดียวโคตรจะตึงนะอย่า โอ้ย ตึงว่ะน้องตึงว่ะ เลยโซดานั้นชีทดีเคียเที่ยว คะแนนตอนนำเรายออต่อเป๊ไปเลยทีเดียวทางด้านของโลกี้ไฮลิจาซื้อคะแนนเรากูจะเนาะออลีกูจะซื้อปุยเจ้าจัวละชีจัวอีเนียวคือตัวซื้อเจ้าเจ้าชีจัวที่จะตาเลยเหรอ สอเจมอคือตัวนะยายนอแต่โอ้โยกูชิบก็เจ้าจัวเลยเนอะ ยกูอนเต้เลยเจ้ากูอนเต้เลยซะเนอะนอนอะไร ไฮลิจาซะนะแล้วโซดามง โซดามงไฮลิจาซะนะโซดามง เจอเพลแต่นะมึงเอาไปสเต็ปเลยเจ๊ลูกี้เดี๋ยวเต๋อละชอแล้วก็เต๋อนะนอนอร่อย ปีได้บอกมืออีสเต็ปเลยเทียแล้วการขึ้นมา แล้วการขึ้นมาตัวมือพอจีเจ้าเทียตัวเกลูกซองรอ พยายามเจ้าตัวมาเจาะสเกลเลอร์ดักการเราอีหรือปัดขวาขึ้นมาตัวเกดิเสิร์ตตัวมือพอจีเจ้าปัดไข่อื้อฮือ จอต่อเนาะจีเจ้าเลยเจ้นะ มาแล้ว วี วี โอ ไม่มี วี วี โอ และมีแต่ วี พี คิว นะอย่า ไอดิจาซะนะจะภาพเราทางด้านของมงจะเพลิตัวเต้าจีเจ้าเลยเทียแล้วยังไงนะสเนปสเนปชิมอการสเนปเลยนะจากนั้นนะอย่าปัดซ้ายขึ้นมาแล้วโลกี้ออกขวาปัดขวาขึ้นมาแล้วโลกี้ออกซ้ายปัดซ้ายขึ้นมาโลกี้เต่าตลอดตัวจีเจ้าเลยเทียปัดขวาขึ้นไปให้ดิจาโลกี้กูเต่าชาเราเราหล่นจังมูชัดซีอีหรือเทีย บูตอนนั้นมูจีเจ้าเลยจ้ะนะ ยังหายนะน้องๆยังไงนะน้องๆชิเจ้าปัดซ้ายขึ้นมาตัวโมชิเจ้าลูกี้ไอริจาซื้ออย่ามั่วเลยนะจูบเราชีมั่วนะ คุย แบบนี้แล้วต้องโดนจูบนะฮะ ไอริจาซื้อ ไอริจาซื้อมองตัวตึงเจอกับโลกี้ราชาโป ที่มีนามว่า อะไรวะลืม เออกระโดดยิงหัวเท่ากระหมอเยโรยาใช่นะ เยโนเตาสมดักก้านะเยดักก้าเยโรชาใช่นะเยโรนะ ชิตาพันยันเลื่อนมาเยอะชาติยปูแล้วนะ ปีเอวออับก่ออับก็หมอมูอีหลือละเทียโลกี้กุญยชาตนอตอละเทียซื้อเตอละเกียโลกี้ตัวมูชิจามาซื้อหยิบเลือเต้าเสื้อตัว เหลือแค่นิดนิดน้อยน้อยลุดนิดน้อยเยอะตัวนิดนิดน้อยน้อยกระโดดยิงหัวชิเจ้าเลยเทียตัวมูเป้พอเลย เฮ้ย จังหวะนอวงบีบรอเลยเทียนะเจาะสเกลเลอร์มูอีหลือมาเยอะเช็คก็จะไอ้วอเออ เออ เออมาอัดตัวตัวเกียเลยเจ้านะคะแนนจันนำเลยย่อ เปล่าต่ออไปเลยทีเดียวนะอย่าโอ้ ตึงนะจีโดตีกันนะอย่าเจอกับโซดานะ แล้วโลกิจะไหวหรือไม่ มาแล้ว พี พี คิว ยอเหรอนะจะช่วยให้ได้ก็ จัวย่างนะอย่า ไอ้จานะจับภาพเราทางด้านของโลกินะ โลกิฟรีไฟนะ โลกิฟรีไฟไฮนิจานะโซดามงเอาดีๆนะมึงต้องชนะให้ได้น้องวันนี้มึงต้องดังนอนอะไร ดังดังดังยันนะไฮลินาเตอร์ยันนะ ดังดังดังจะนอนแล้วเนอะ ดังดังดังแล้วปิดไอ้ว่ามืออีสเต็ปปัดขวาขึ้นมาตัวโมชิเจ้าเทีย คอตื้อเหลอด้วยปัดขวาขึ้นมาเจอกับโลกิระวังเลยนะจุบนะฮะโอ้ย แล้วโดนตัวขึ้นไปนะเข้าหัวเม็ดเดียวแต่ชิมาต่อสังหารนะโอ้โห ตัวหัวเลยเนาะไอ้ชัวหัวเสื้อโยจ่าตอนนอนนะที่รู้จงนอนนะหยอ ไอ้เหี้ยแบบนี้เราไม่ได้แดกนะอย่า โอ้ดีนอจะตอนนอนเลยโลเลยเนาะ ดีนอจะไม่ได้กินนะดีนอ ยังไงนะ ยังไงนะ ทางด้านของโลกีกูไล่เป้เหรอเนี่ยทางด้านของโซดามง กูไล่คะแนนระยะตันทอเปล่าไปเลยทีเดียวนะอย่า ตัวอะไรเงี้ยเดแต่ละมูชิเจ้าลิเทียปิดไอ้วงอีสเต็ปหาลูกชอใส่ฟรีดอเตอร์มองตัวตึงหาลูกชออายุโอเคกางเกงปีกนกเทียมมภาพปิดปากดำโอลงมาไอ้บอไตตัวจอตอนเนี่ยเอาจากภาพเราทางด้านของโลกี้ปัดขวาขึ้นมาแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายขึ้นโอ้ลูกนอนสีเจ้าเลยนะโอ้ยโลกี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ โลกี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะเจอกับมองตัวตึง เดี๋ยวนอตาเราชิดโอ้โยปลักก็เติมเบลอป๊อจัวโมจืดเชี่ยวนะเยอะเราช้านะเยอะนะ ยังนเตียวตื่นนะตื่นนะดักเก้าดักเก้าเยอะดักเก้าเดียวดักเก้าดักเก้าโอ้โหเออเฮ้อดักก้าดักก้าแล้วได้เจอจ่อจะจงจืดผักก็ก็เป็นน้ำปูเป็นน้ำมุซาเต้าเตอเกียเหรอเชียเนอะคะแนนเจ้านำระยะเป๊ต่อชี้ไปเลยทีเดียวบอกเลยว่าโคตรจะตึงเลยนะมงนะตึงเกินนะเกินปุยมุยนะเฮ้ยยังนั้นเบเจอเลยอ่ะอีเนี่ยเอ็มชอนจูอ๋อเนี่ยเอ็มจอนดาต่อก้าเจเนี่ยบีเฮ้จะจอเกียร์รู้เต้าฉีดฉีดดันดาก้าที่นะไอ้นิจาซื้อนะโอ้ลีนอนจะชีไหวมงนะมงพอนอนจะมงกันเนี่ยหมดแล้วนอนตลายให้ลิจานะเมื่อต้องเจอกับหน้าต่อหน้าตาต่อตาตัวต่อน้ำมูอยู่โลเจ้าด้วยนะปิดไอ้วอลมืออีสเต็ปเทียปิดไอ้วอลมืออีสเต็ปเทียให้ลิจาอีสเต็ปสีเทียไม่โดนนะมาถือชิกะเต่าเลยนะแล้วกระโดดจริงนะปิดไอ้วอลมืออีสเต็ปออกขวาขึ้นมามาเจาะสเกลเลอร์ดักการดักเป็นเด้ให้ลิจาซื้อน้องๆไปเดินพันกับพี่ใหญ่แม่เอ้ยแล้วโดนนะโคตรจะคมเลยนะดีเซิร์ตนะย่าไปเดินพันกับพี่ใหญ่นะโอ้พี่ใหญ่ตึงโถไม่หรอกคือจะคอมเจอคอมเทลียันเจียงเสียคอมเจอสต้องนี่จะคือเลยเนอะเฉียวเตะได้เตียนเจต้องพี่ใหญ่เลยนะจะนอยังเตียสต้องต้องสต้องมาแต่อย่ามั่วจันเจเตาแต่ที่ฉันยาคอมมาเจแต่ของเจชิมั่วจันเจเตาเลยนะบอกเลยว่าพี่ใหญ่ราชาโปของแท้ของจริงไอ้นิจาซื้อนะไอ้นิจาซื้อนะทางด้านของโลกี้นะและคะแนนระยะเป๊ซื้อนะทางด้านของโซดามงคู่ไล่คะแนนระยะเจ้าไปเลยทีเดียวช่วยอีเตนจีจะยังเกียร์เหรอเช่นเนี่ยยันตาดิเสือเจหลาจอตอนนโมหลาตัวเสลาเจหลาเข้าหัวเลยเหรอเนอะจงอีหยายุงอาชินเดอพีวีคิวนะและยังไงนะและยังไงนะกระโดดยิงเกือบโดนเข้าไปเจาะสเกลเลอร์เราอีหลือปีได้วาโมปัดขวาเราไต่ไปชัดต่อเราจีเกียร์เหรอเช่นแต่ชิมาตัวจีเจ้าปัดขวาขึ้นมาแล้วปัดซ้ายออกขึ้นมาปีได้ว่ามืออีสเต็ปเหล่าเทียนะโลกี้ไฮลิจานะทางด้านของโลกี้นะและคะแนนระยะเปสซัสซันเนมถึงจะต้องเตอร์นั่นเยอะเนอะซัสซันเนมจะเต้าเออนะฮะเอ้ยแล้วโลกี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะจียงอย่าตลอดนะโลกี้นะโลกี้จะช่างนี้ช่างเหรอจังเลยเออปงเยี่ยโลปงเยี่ยเหรออยู่จะนอนแล้วโลกี้เนี่ยแต่นั่นจะโอ้ไรเนี่ยโอ้ไรเนี่ยเนี่ยนอนจิตคือจะนอนไรเนี่ยเหรอไรเนี่ยเหรอไรเนี่ยเหรอเกือบโดนนะไรเนี่ยเหรอโอ้ยและยังไงเท่านำระยะคะแนนชาต่อเป๊ไปเลยทีเดียวนะเจอกับมงตัวตึงไปเดินพันกับสองพันสาม สองพันสามประตูเกมอ่าจิเป้าเลยเนอะ เจ้านามเราย่อเปต่อชาไปเลยทีเดียวนะเกมอีนะอย่าต้องได้เริ่มเกมสองแล้วนะเกมนอจงโกทางด้านของโซดามงไลท์เจ้าหัวนะอย่าทางด้านของโลกี้จงโกไลท์ยออ๋อหัวใช่ไหมใช้เกมอ๋ออยู่ตรงนี้จ้าซะนะจงนอนนะอย่าที่นอนจิตต่อเกมอ๋อเหรอซื้อนะเฮ้ยโลกิให้ลิชาซะนะตอนนี้อะไรอย่างต่างนะอยากจะยังไงนะเกมสองก็ได้เริ่มขึ้นมาจากที่ตรงนี้เกมที่อีกูตอนดำคะแนนโมยอชาต่อเปไปเลยทีเดียวทางด้านของโลกี้กูไลเปนะเนี่ยขอทางด้านของโซดามงทูกู้ไลคะแนนโมยอชาไปเลยทีเดียวไลเจ้าหัวโลกี้และอหัวนะเนี่ยยังไงนะจับภาพมันตัวตึงใช่ไหมถ้าเราตึงเห็นนะถ้าเราน่ะกางเกงกางโกงปีกนกเราจะหลงเท้าอายุโอเคโลกี้กูแต่งตัวได้เป่าเราจะสู่ข้อนเยฟรีลูกชอเติมทรงหัวเข่าเทียตรงลูกจ่อยเยดูดูชัวซัดเข้าอายุโอเคนะไฮนิจานะตัวโลกี้ตัวตึงที่ไม่เคยแพ้ไผ่วันนี้จะมาแพ้ง่ายๆแบบนี้โบได้ครับน้องแบบนี้โบได้แล้วมันไม่ใช่แล้วครับน้องจับภาพเราตัวตึงใช่นะถ้าเราตึงนะบอกเลยว่าโคตรจะอลังการเลยเออเฮ้อไอ้น้องไม่ได้ตึงเหมือนในคลิปเลยแล้วเข้าหัวแบบชิวๆนะอย่านอนตัวนะโคตรตึงเลยนะกดไลค์เราเป็นคนแรกเลยนะอย่านั่นคือหลอดใช้เนี่ยแต่ชินะกูปรากฏไอ้เรื่องไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจต่อกูเราจะช่วยเอกวันเชียเรื่องจือที่ว่าจะสาตัวรายการแข่งเดกูเนาะเนี่ยรางวัลที่อียอเป๊แสนชี้ไปเลยทีเดียวรางวัลที่อ้อก็ยอแสนชี้รางวัลที่เป๊ก็ยออีแสนเนี่ยเรื่องถือมอทีมมอทงสาตัวซ้อมสาตัวแข่งสาตัวลงห้องเรากูตัวเตาถักเราก็ต้องศูนย์อศูนย์จั่วอีอชาอีชาอตอนนี้เก้าหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองรายการแข่งฟรีไฟสองพันสามของสี่เก้าเก้า เอ็กซ์ วันกลับมาแล้วนะเฮลิจาซะนะโลกี้นะแล้วโลกี้นะจับภาพมันจอโลกี้อีหลือเทียเอ้ยแล้วโดนรัวๆเลยนะยังไงตัวตึงวันนี้จะต้องดังแน่นอนนะเยอะนอนนะโคตรตึงเลยฉิวจิตเตาเลยฉิวจะตัวเลยนั่นนะอย่าออกไม่ได้จริงๆนะออกแล้วตายเลยนะอย่าฉิวจิเตาเตี้ยๆนอนนะฉิวจิเตาเตี้ยๆนะ แล้วออกไม่ได้จริงๆนะ ออกไม่ได้จริงๆนะ แล้วสะบัดขึ้นมาไฮริจานะตัวตึงของเรา ตัวตึงของโซดาโคตรจะตึงเลย แล้วโคตรจะตึงเลยยาเตียโลกี้เอาชีวะยังเราจะชิมันตือเอาไหวเลยนะอ๋อ โอ้ยโลกี้เอาชีวะยังชิมันตือเอาไหวเลยนะแต่ยังไงนะแสดงมูยูโรเจ้าที่นะมีการปะทะกันหน้าต่อหน้าตาต่อตาปีได้ผมอีสเต็ปแท้ถอยวอลเราจงก็ชับเลยใช่ไหมฮะ เจาะสเกลเลอร์มืออีหลือปัดซ้ายขึ้นมาเจอตัวเจาะอัดตัวมืออีหลือเลยเทียปิดไอ้วอลขึ้นไปอีสเต็ปเลยเอ้ยปิดไอ้วอลไปเลยใช่ไหม ยิงโคตรจะเวอร์ตั้งไอ้วอลโคตรจะผิวเลยยังไง ยังไงเกือบโดนแท้นะโลกี้นะสเต็ปเตอร์นะแต่เต้าเจตัวเตี้ยนะแต่เตี้ยตัวเตี้ยเข้าหัวไปแบบสเต็ปเวอร์เวอร์ ยังไงโคตรตึงเลยนะเยนอ คือ เอส พี ไป VS กับพี่ใหญ่ เอส พี ได้สุนแม่นบอ จิเป้าจ้ะนะ จิเต้าปองกับตัวทนกดไลค์ตัวโลกี้จ้ะนะโลกี้มาปิดคะแนนระยะเป๊ต่อศูนย์ไปเลยทีเดียวลีนอเอชีไหวหรือบ่ลีนอน่ะ ลีนอจะเขาไหวเขาเชอเลยใช่ไหมอยากเขาไหวนะ บอกได้ว่าไม่มีใครไหวจริงๆนะมองตัวตึงสองพันสอง สองพันสาม โอ้ยบ่ใช่บ่แมนบ่ใช่สองพันสามเนี่ย จะเกิดใหม่แคนไอบ้างบ่ แคนไอปว่างอ่ะโอ้ยนั่นเนี่ยครั้งเหรอโลกี้จะจ่อนอนแต่ละได้ซื้อเนี่ยครั้ง เออ เอ้ยโอ้ยลายเลยเจ้นะแล้วแต่ยังไม่เหนียเจียนะนอนอะไรเอ้ยโดนไปนะชิดเจ้าเลยเจ้นะปัดซ้ายปัดขวาขึ้นมาตัวมืออีสเต็ปเลยเจ้ปัดซ้ายขึ้นมาเจอตัวขึ้นไปโลกี้ไฮดิจาซื้อดันอย่างเดียวนะกระโดดยิงหัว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 ยังไงชิดเจ้าเลยเจ้โลกี้จะดีเซิร์ตกู้ดีเซิร์ตเช ดีเซิร์ตโอ้ยชิดเจ้าตัวเลยเจ้าวะ แล้วโลกี้เล่นยังไงนะเข้าหัวขึ้นไปแบบชิวๆนะ เฮ้ย ได้รถต่างแต่มันจีโลกี้ตัวเจ้านะโลกี้ตัวจีเจ้าเหรอเจ เจ็ดศูนย์แน่นอนนะเกมสองนี่นะ ให้นินจาซื้อนะ จะว่าจังได้นะครับน้องๆหนูๆทุกคนที่เข้ามาดู ขอกดไอ้เรื่องไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจต่อปลาจุจ่เอกวันช่องน้อที่นะ ยังทับคนเข้าแคนบอฮับเกอร์เนี่ยสครับเป้ ไฮนิจานะทางด้านของมงกู้ไลท์คะแนนระยะเปล่าไปเลยทีเดียวและทางด้านของโลกี้เหมือนเดิมนะศูนย์นะ โอ้ย แบบนี้แล้วยังงานนะป้องเนี่ยเลยนะอย่างนั้นนะอย่า ป้องเนี่ยตอนนี้โซดามงนะเลยนะ ยังไงนะปิดได้ออกไปอีสเต็ปตัวอีพอมูชิเจ้าเลยเทียปัดซ้ายขึ้นมาเจอตัวขึ้นไปยังไงปิดได้บอลเราอีหลุดเปิดไอ้บอลเต่าเราปัดขวาอีหลุดลอนสีดาดิเสือเนาะโคตรจะคมเลยนะเอาจงนะโลกี้นะเท่าเต่าจีหลาเนอะ ห้องหมอเนี่ยได้เด้เด้เลยเนอะโอ้ย โอ้ยโคตรตึงนะเจ้าเนาะ พี วี โอ ได้ศูนย์ตี้ PPQ นะ พี วี โอ นะ สภาพเดนอเจศูนย์นี่แหละนะหรอโอ้ ชื่อคือ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไอ้ยังอยู่เด้ได้บอไรเกินในสาขาเปีย สาขาเปียคนสวยโอ้โหเขียน คนสวยจุดหนึ่งแค่เขียนกูจะคนสวยแต่เนี่ยสาขาอีนอนอะไร ไฮลิจานะชิมันนังรัสเซียเลยละจาแน่แล้วที่เซียโซดานี่จะกดเลขอ่าอาชีเนี่ยเลขอ๋อตัวนี้อย่างเลขเซีย PPQ เลขอีตัวเตานะ ชิมันที่เซียเลยโลกี้จีตั้งใจตัวเลยละอาจารย์นะ เจอกับมองตัวตึงมองตัวตึงนะตึงสุดเลยนะจานะ โลกี้กระโดดยิงหัวแต่ไม่โดนไม่โดนกระโดดยิงกระโดดยิงไอ้นี่เออแบบนี้เบอร์ชิเจ้าที่นะผ่าสายขึ้นมาโอ้ยงก่อนในครั้งชัวโอ้ย เรียบร้อยนะเจ้าเสาที่จงจานได้เจตัวซะละอ่ะ โอ้จะจะตอนนี้อ่ะนะช้าแล้วดินั่นนั่นเลย โอ้จ้าเหรอเนี่ย โอ้เชียโลกี้จะกึ่งกันเข้าหรอ นี่น้องจะชื่อเหรอจะไหนนี่น้องอะไรอ่ะโอ้ยจะมาหนึ่งเซียโลกี้เทีย โลกี้ว่ายังไงนะ แบบนี้เราเสียเงินแน่นอนนะมันหนึ่งเสียโซดาจงหังนะอย่ากูเรากูนี่เสียโซดาเลยนะจอน้องนะมงสู้สู้มงสู้ตายยังไงก็ชนะอยู่แล้วเฮ้ย <laughs> ให้นิจาซะนะ ให้นิจาซะนะอีจ่องน้องๆหนูๆช่วงนั้นเสือตู่ให้นิจาซะนะ ยังไงนะมีคนเสียเลขสองมารัวๆแล้วพี่ก็ต้องเสียเลขสองเหมือนกันตัวแต่น้องมูยูโรเจ้าเลยเทีย เออระวังหัวแตกเออแล้วยังไงนะไม่โดนเลยเทียนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโลกี้นะดับเข้าไปคะแนนเดียวสกอร์อีต่อเจ้าไปเลยทีเดียวโลกี้จิตาตัวเลยเหรอจะนอนเจ๊บอเดชื่อนะอันอะไร นะ จีเป้าเทียโลกี้ตั้งใจสู้ๆนะฮะ อยากหนึ่งหนึ่งค่าได้ครับน้อง ตาคำ ตาคำโนหนึ่งนะเจอกับตาคำโนหนึ่งอยากหนึ่งหนึ่ง อยากหนึ่งหนึ่งนะครับน้อนๆ ทันดังของมองเอ็กโทและทั้งดังของโลกี้ไฮลิจาซื้อนะ คะแนนจะนำระยะอีต่อเจ้าไปเลยทีเดียวนะอย่าโอ้เลยเราจะยัวเลยนะ มองตัวตึงเลยโอ้จะดีตัวซิโตนอชาอ๋อนอนตลาย เจอกับโลกิตัวก๊อตไฮลิจาแล้วเนาะโลกิตัวก๊อตว่ายังไงนะ เฮ้ย เพื่อนเพื่อนโอ้ยเฮ็ดไอ้ยังวะถอกไก่เอายังจะถอกไก่เอา ยังจะถอกไก่อยู่เราเตอนะเต้านะเออตึงเท่าแล้วด้วยตึงเท่าแล้วนะเย็นนะคะแนนกุตนำระยะอีต่อชาไปเลยทีเดียวทางด้านของโซดามงกู้ไล อีนั่นแหละดาเซอร์ไลชานะอย่า ทางด้านของลูกี้กู้ไลอีนะ โคตรจะตึงเลยนะทางด้านของมงนะอย่า ไม่ธรรมดาแล้วนะ จบลีนอชินจีจอตะกีอ
Time for us
กีอีหรือจะเสได้ใช้
to reunite.
ทอละไกหรือจะเสดันเจีย
Time for us to reunite.
ลังตือมอทีมสาตัวลงห้องแข่งท่านละกูตัวเตา
It's time for us
ลังตือทีว่าไฮเตียสาตัวตัวเปล่าเรากูตัวเตาเท่นี่อ่ะยังได้จัดคู่เห่าเห่า
to reunite.
ตัวละเจกูยิ่งจัดสักทีมตัวนี้คืออ๋อ ชินจีตัวนี้อ่ะเก่งเทนะเก่งนะไอดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะลาก่อนครับน้องๆหนูๆทุกคน
To reunite.
ชินจิทากินะอย่า